นักร้องสาวเสียงเอกลักษณ์วันเดอร์เฟรม เฟรมสุภักชยา comeback ห้องอัดแชนเดเลียมิวสิกถ่ายทอดเสียงหวานร้องเพลงเคมี เพลงป๊อปทำนองสดใสแต่ความหมายร้อนแรงเซ็กซี่ แทนเคมีความรักความสัมพันธ์ของคทากับพกามาลิน คู่พระนางไมกี้ปณิธานและแมทภีรนีย์ สาวเฟรมรับ brief โปรดิวเซอร์พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ดึง skill เทคนิคเฉพาะตัวรอฟังแบบฟินๆในหวานรักต้องห้ามค่ะ
ก็บอกเลยว่าโดนหลอกล่อมาด้วยว่าเพลงง่ายมาก แบบร้องง่ายๆ สบายๆ ชิลๆชื่อเพลงเคมี แล้วก็แบบอุ๊ยมันเป็นเคมีของคนสองคนที่แบบรักกันน่ารักน่ารักโหร้องยากมากค่ะ พูดเลยตอนร้องจริงคือร้องยากมากๆ ใช้เทคนิคเยอะมากๆค่ะ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยมันก็ไม่ได้หวานแบบที่เราคิดมันเป็นเนื้อหาที่มีความเซ็กซี่อยู่ในนั้นด้วยค่ะ ยากตรงไหนหนูว่ามันยากตรงวิธีการวางเมโลดี้ที่เหมือนเรามีกับดักไว้ตลอดเวลา แต่ว่าพี่หนึ่งก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ มาบีฟก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะกับเพลงประกอบละครอีกครั้งหนึ่งของ Wonder Frame กับช่อง 3 นะคะ ก็คือชื่อเพลงเคมีนะคะ OST หวานรักต้องห้ามนะคะ ฝากติดตามด้วยจ้าร้องยากมากเลยจ้า